ปัญหาคราบน้ำมันนะครับ โดยเฉพาะพวกบางงานเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับน้ำมันดิบหรือ Crude oil นะครับ หรือน้ำมันเตา Fuel oil หรือบางงานเนี่ยเกี่ยวข้องกับยางมะตอยนะครับ หรือว่าพวก Asphalt เนี่ยมันหาผลิตภัณฑ์ที่จะไปทำความสะอาดชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยค่อนข้างยากมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนเครื่องจักรในการที่จะหาน้ำยาสักตัวหนึ่งอ่ะไปล้างคราบพวกนี้ครับมันไม่ได้มีขายทั่วไปในท้องตลาดครับทางบริษัทเราจึงเล็งเห็นนะครับศักยภาพในการที่จะทำสินค้าออกมาให้ตอบโจทย์กับกลุ่มลูกค้าเหล่านี้ครับเราเลยได้พัฒนาขึ้นมานะครับเป็น Heavy-Duty Biodegradable Oil Degreaser นะครับหรือว่าเป็น GL-639 ของแบรนด์ Greenline ครับประสิทธิภาพนะครับสามารถที่จะล้างคราบน้ำมันหนักๆได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่น้ำมันดิบนะครับพวกหัวน้ำมันนะครับไปจนน้ำมันทั่วไปนะครับ lubricant หรือว่าเป็นพวกกลุ่มจาระบีหรือกลุ่ม grease นะครับรวมไปถึงพวกหางน้ำมันนะครับบางทีก็อย่างเช่นพวกน้ำมันเตาหรือว่ายางมะตอยเนี่ยก็ล้างได้นะครับประสิทธิภาพนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าดีกว่าผลิตภัณฑ์ทั่วไปในท้องตลาดครับแล้วเราเล็งเห็นนะครับถึงเรื่องของโรงงานบางโรงงานเนี่ยเขามีการใช้น้ำยาล้างคราบน้ำมันเพียงแต่ว่าอาจจะต้องใช้พวกกลุ่ม solvent อยู่นะครับอย่างเช่นบางทีมีพวก solvent แรงๆเนี่ยมันมีผลต่อเรื่องสุขภาพพนักงานนะครับซึ่งพนักงานเขาปฏิบัติงานเนี่ยบางทีรับสาร VOC เข้าไปบ่อยๆเนี่ยมันก็ส่งผลต่อสุขภาพเขานะครับสาร solvent บางตัวเนี่ยบางทีมันติดไฟด้วยนะครับเราเลยออกแบบสูตรนี้มานะครับให้เป็นสูตรน้ำซึ่งมันไม่ติดไฟนะครับปลอดภัยต่อการใช้งานมากกว่าปลอดภัยต่อสุขภาพพนักงานมากกว่าครับผลิตภัณฑ์ผ่านการทดสอบนะครับเรื่องของการย่อยสลายได้ทางชีวภาพตามมาตรฐาน OECD 301 ซึ่งเป็นมาตรฐานสากลนะครับเพราะฉะนั้นสามารถใช้ได้อย่างปลอดภัยเลยนะครับมั่นใจ โดยเฉพาะบางโรงงานนะครับทำมาตรฐาน ISO 14001 นะครับด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยผลิตภัณฑ์ตัวนี้เหมาะมากๆนะครับที่จะใช้ทดแทน solvent ผลิตภัณฑ์แบบนี้นะครับปกติเนี่ยเราอาจจะต้องนำเข้ามาซึ่งต้นทุนมันจะแพงกว่านะครับแต่ว่าอันนี้เราผลิตเองในไทยมั่นใจว่าราคาถูกกว่าสินค้านำเข้าจากต่างประเทศแน่นอนสำหรับโรงงานไหนนะครับสนใจติดต่อเราเข้ามาได้เลยนะครับเรามีตัวอย่างให้ไป test ได้ครับ